สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เดอะริเวอร์ นะคะ ร้านอาหารที่กระบี่นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะทุกคน เราก็จะเข้าไปข้างในกันนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศทางเข้านะคะ เดอะริเวอร์ นะคะ ร้านอาหาร เดอะริเวอร์ นะคะ เปิดตอน 11 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะคะทุกคน อันนี้ทางเข้านะคะ ก็จะอยู่ติดกับริมน้ำเลยนะคะ บรรยากาศทางเข้าก็จะตกแต่งสไตล์ของ ภาคเหนือนะคะ The River อันนี้ริมน้ำนะคะ นี่ค่ะสไตล์นี้ค่ะ วันนี้ก็มาเที่ยวกระบี่นะคะ ก็จะให้ดูบรรยากาศทางเข้านะคะ
ครับ
อันนี้บรรยากาศในร้านนะคะทุกคน โอ้ยบรรยากาศในร้านนะคะ ก็จะตกแต่งสไตล์นะคะ ก็จะมีชาวต่างชาติมาค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้บรรยากาศนะคะ วิวสวยไหมคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้บรรยากาศ
สัญญาเพลงแนวเราเลย
นี่ค่ะบรรยากาศในร้านนะคะ เดอะ ริเวอร์ นะคะ
คนละ feel กับไอ้นี่เลยนะ นั่งริมทะเลเมื่อกี้
อันนี้ไม่ก็ออกไปปากอ่าวเลย
ได้ไหมคะพอดีหนูจะขึ้นไปพอดีเลยค่ะวันที่31หรือว่ามันใกล้เกินไป เป็นวันที่
ครับ
งั้นเป็น โอเคได้ค่ะงั้นเป็นวันที่31นะคะหนูไปติดต่อที่แผนกได้เลยใช่ไหมคะ
เอาต้มไหม
อบชีสแล้วก็ปลาเก๋า ได้มาแล้ว มีต้มยำปลาเก๋ายังไม่ได้ อันนี้หางมัน
อันนี้ทำอะไรวิดีโอ ลง YouTube ปะ
ไม่ลงละ YouTube ไม่ได้แล้ว YouTube หนูได้แล้ว
ไม่ถ้าลง YouTube อะถ้าติดพี่อะถ้ามันมียอดวิวขึ้นมาพี่
สวัสดีค่ะทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามช่อง เรนนี่ Channel ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน คลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ